ถ้าแม่จับได้แล้วยาวเลยนะแม่นะ
โอ๊ยตาย อะไรนะ
ถ้าจับได้ก็คือแบบว่ายาวเลย
เกินไปแล้วนะ
พี่สายฟ้าอย่ากวนแม่
พี่สายฟ้ามายืนตรงนี้มายืนปัดให้น้องตรงนี้มา
พี่สายฟ้าอย่ามาทิ้งห่างอย่างนี้
โอเค ได้ครับขอบคุณครับ เอาป้าปัดไป ป้าปัด
ผม
อ้วน เยอะ
ยังไงวะ เนี่ย ประมาณนี้ไหม
ไอ้ข้างหลังนี่ต้องอุ้มพาดบ่า
แม่ แม่แม่อย่าพูด
ก็มันต้องหันหลังไหมล่ะแล้วทีเดียวมันมองไม่เห็นเดี๋ยวมันแหว่ง
ไม่ได้ ข้างหน้าพอแล้วข้างหน้าไม่ต้อง
ครับ ฝากยังไม่ได้เริ่มตัดเลย
นั่นแหละข้างหน้ามันดีแล้วคราวที่แล้วมันแบบ
ชอบแบบคราวที่แล้วอะนั่นแหละเลิศ
แบบนี้ไม่ work
นี่แหละ work สุด หน้าอ้วนจะได้ยาว
เยอะเกินแล้วเยอะเกินแล้ว
ไหนๆแล้วที่ปัด ขอโทษนะคะ
เอาละเอาละถือ
ไม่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 อันนี้ก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เออ
อีกได้อีกหน่อยหนึ่ง ได้แล้ว ไปนั่งตั้ง
วันไหนถ่ายเนี่ย
วันเสาร์
วันเสาร์หน้า ถ้าตัดไม่เสร็จวันนี้ก็ได้ตัดใหม่อีกวันหลัง
คิดมาแล้วค่ะยาย
คิดเหมือนยายคิดเหรอ ยายสนุกไหม ต้องเอาหวีมาหวี
เอาหวีมาหวี ไม่กินอ่ะ ไม่กินใครนะ
แหว่งแน่นอนตรงนี้ แหว่ง
จริงไหม
บอกแล้วว่ามันแหว่ง
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเข้าเปิดแอร์ก่อน แป๊บเดี๋ยวลูกแม่
คันไหม
ได้ลูกได้ ตัดเลยตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลย ขึ้นถึงนี้ขึ้นถึงนี้ ขึ้นถึงนี้
อะไรครับ
ไม่ได้
เอาไม่ตัดจ้าเก็บ
เก็บเก็บละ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 เก็บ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 
ก่อนเก็บก่อน เอาเก็บก่อน ไม่เป็นไร
เรื่องวิจารณ์นะ
ไม่ไอ้อุ้ย
โอเคไม่ตัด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 แบบ ลงนะ
ไม่ได้
ป่าป่าป่าไปล้างตัวป่าไปล้างตัวไปล้างตัวป่า
ไปลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ไปอาบน้ำอาบน้ำ
แล้วกระจีใช่ไหมพี่จะมายืดคอนิดนึงให้แบบนี้ยืดคอเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวล้างก่อนให้มันออกก่อน
ยืดคอไม่ใช่ลูก
นั่งตรงๆ
เอาก้มเอาก้มหน้าก้มหน้าก้มหน้าให้แม่โอเคโอเค
เล่นผมเล่นบอลไปอย่า
เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะเล่นกัน
จักรจีใช่ไหมไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
เอา
ป้ายาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
หายลูกเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวมามีอาบน้ำให้นะครับ โอ้มันคันใช่ไหมมันคันใช่ไหม
ที่จะพากันเลย
พี่สายฟ้าจะทำนะสิครับ เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหายแล้วลูกเดี๋ยวหายแล้วลูก
เดี๋ยวเราไปซื้อของเล่นครับ
เดี๋ยวมามีพาไปซื้อโรโบคาโพลี
มันคันมากเลย
มันคันมากเลย
โอ้ทำได้ลูกทำได้ลูกไม่เอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
ตรงนี้มันคันมาก ตรงนี้มันคัน
หุยปะยาเอาลูกโป่งเอาน้ำใส่ลูกโป่งแล้วเดี๋ยวพี่สายฟ้าจะได้ดูด้วย
เจ็ บ
ก็แม่บอกแล้วว่าให้ห่อผ้าพี่สายฟ้า
พี่แต่ว่าเจ็บมากเลย
แม่อันเนี้ย
แต่ว่าต้องอาบน้ำแน่เลย
สำคัญกว่าไอ้ตรงนี้
ใช่ครับสายฟ้าที่
มันก็สั้นแล้วนะป้า
ไม่ใช่หมายถึงอี
มันไม่เท่ากัน
เป็นไรๆ
ความสั้นความยาวไม่
ไง
เจ็บ
เท่ากัน
ก็มันยังไม่เสร็จ
ยุงกัด
ก็เนี่ยมันทำได้ยังไงอ่ะ
ตรงนี้ยุงกัด
เออนั่นไหนตรงนั้นแหละ
ตัวเนี้ยเข้าใจไหม
เดี๋ยวป้า
พูดอย่างง่าย
ตรงนี้มันกัดมากตรงนี้มันกัด
บอกพี่สายระวัง
พี่สายฟ้าครับ อ่ะอยากห่มผ้าถ้าห่มตอนนี้ยิ่งคันพี่สายฟ้าเอ้ย
พี่สายฟ้าล้างตัวก่อนไหมเอาไหมล้างตัวก่อน
อันล้างตัวไปแล้วก็ตัดไปดีไหม
ดีไหมแล้วก็เอาน้ำล้างออกดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี
ฝั่งนั้นดีแล้วเหลือฝั่งนี้
เหรอนี่มันแดงเหรอ
แม่รู้แม่รู้